เอ่อมนุษย์เราเนี่ยมีศักยภาพในการหาเงินเพิ่มเสมอ เพียงแต่ว่ามันต้องแลกด้วยอะไรเท่านั้นเอง เราลองถามตัวเองจริงๆว่าไอ้ของที่เราซื้อเนี่ยเราหรือว่าที่เราใช้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขจริงหรือเปล่า ผมคิดว่าใช้การใช้เงินมันเปลี่ยนไปตามอายุอยู่แล้วเพราะว่าความรับผิดชอบจะแตกต่างกันพี่ว่าเป้าหมายสำคัญมากนะเพราะว่าเป้าหมายเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับความเสี่ยงโดยตรง เรามักจะใช้เวลาเกือบทั้งหมดในชีวิตเนี่ยกับการหาเงิน แต่เราไม่ค่อยได้มีโอกาสศึกษาเรื่องการรักษาความมั่งคั่งการรักษาความมั่งคั่งจึงเป็น part ที่สำคัญ ผมรวิศ หาญอุตสาหะนะครับปัจจุบันเป็น ซี อี โอ ของ ศรีจันทร์นะครับแล้วก็เป็น founder ซี อี โอ ของ Mission to the moon ตอนตอนเด็กๆตอนนั้นไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ว่าอยากเรียนอะไรเพื่อนเลือกเลือกวิศวะเยอะพ่อแม่อยากให้เรียนก็เลยเรียนแล้วก็แต่พอตอนหลังเราเริ่มรู้สึกว่าเอออยากลองทำอะไรที่ที่แตกต่างไปโดยเฉพาะหลังจากจบโทนะก็เออได้เรียนการเงินเยอะช่วงปริญญาโทจริงๆอยากอยากทำงานแบงก์อยู่แล้วสมัยก่อนแล้วก็ ก็พอมีโอกาสก็เลยได้ลองสมัครดูครับตอนเรียนปริญญาโทจบก็สนุกดีฮะงานแบงก์ก็เป็นงานที่สนุกดีแล้วก็งาน trading ก็เป็นงานที่ต้องบอกว่ามีความตื่นเต้นแล้วก็ท้าทายก็จะเป็นจะต้องศึกษาเรื่องการเงินเยอะก็ทำให้เห็นว่าเออมันมีโลกการเงินนี้มันใหญ่มาก มีอะไรหลากหลายมากๆที่น่าสนใจก็ก็สนุกครับเป็นช่วงเวลาที่ได้ได้หาความรู้เยอะจริงๆอาชีพ trader ของที่อยู่ที่แบงก์เนี่ยส่วนใหญ่ก็ก็จะมีมีฟังก์ชันก็จะแบ่งฟังก์ชันกันชัดที่ดูพวก อัตราแลกเปลี่ยนพวก swap ดอลลาร์บาท ก็ตอนลูกค้าเราก็จะเป็น corporate ใหญ่ๆที่ต้องการใช้เงินต่างประเทศนะฮะเขาก็จะมา ซื้อหรือขายเงินกับเราซึ่งส่วนใหญ่คือดอลลาร์นะสมัยนี้ นะครับแล้วเราก็จะมา manage ให้มันเหมาะสมมากที่สุดรวมถึงดูว่าโต๊ะเรา คือธนาคารเนี่ยเมื่อสิ้นวันเนี่ย เรามีเงินบวกเงินลบเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าเงินไม่พอก็ต้องไปกู้จากแบงก์อื่นมาเพื่อปิด ยอดในวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็หลักๆนี่คือฟังก์ชันหลักเพราะฉะนั้นเราก็ต้องติดตามตลอดว่า ว่าค่าเงิน move เรื่องยังไงนะครับจากสาเหตุอะไรบ้างดอกเบี้ยเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะมีก็จะมีเรื่องพวกนี้วนๆครับ จริงๆคิดว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้มาทำที่ศรีจันทร์ก็คงก็คงไปได้อีกเยอะครับเพราะว่าเพราะว่าก็เป็นอาชีพที่ มันมีอะไรให้ต่อยอดยังมี product เยอะมากเลยที่เรายังไม่เคยจับ ก็ยังติดตามข่าวในแวดวงของ ของการเงินอยู่เสมอเพราะว่าก็ชอบนะตอนทำงานรู้สึกว่าสนุกดี ตอนทำงานที่บ้านเราก็พยายามที่จะตรงไหนที่มันเกี่ยวเรื่องนี้เราก็พยายามจะใช้ความรู้ตรงนี้ในการทำสมัยนู้นนะ แต่ว่าพอทำงานสักพักมายุ่งมันก็ก็ก็ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่แล้วก็ก็เหมือนถูกก็เหมือนหลุดออกจากแวดวงนั้นแต่ว่าเราเวลาเราดูข่าวดูอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกมีความอินกว่าปกตินิดนึงเวลาเขาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะครับ มาเริ่มเก็บเงินจริงนี่ต้องแบบต้องเรียนหนังสือจบแล้วล่ะคือก่อนหน้านั้นก็ยังก็ยังไม่ได้ไม่ได้คิดเรื่องนี้เท่าไหร่ไม่ค่อยไม่ค่อยเอ่อไม่ค่อยอินกับเรื่องนี้เท่าไหร่แต่พอโตขึ้นมาก็เออเริ่มรู้สึกว่าเออเราต้องค่อยๆแต่ว่าช่วงแรกก็จะจะทำได้ไม่ค่อยดีไม่ค่อยมีวินัยเท่าไหร่ครับเพราะว่ามันยังจริง จำได้ว่ามี มีพอร์ตลงทุนครั้งแรกน่าจะ รู้สึกจะปีสุดท้ายมั้งหรือว่าเรียนจบแล้วแป๊บๆอะไรเงี้ยเพื่อนก็ชวนเราก็เออโอเคโอเคเราก็ไม่รู้เรื่องเราก็ไปเขาด้วยแล้วแบบ เออเขาทำอะไรกันเนี่ยก็ไปดูเออเขาเขาเปิดพงเปิดพอร์ตอะไรกันเราก็ไปทำด้วยอะไรเงี้ยครับก็เริ่มรู้จักจากตรงนั้นแต่ตอนนั้นก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรแล้วก็เอาจริงก็คือเออ เออเนื่องจากว่าพี่เรียนระบบโรงเรียนไทยมาตลอดอย่างเงี้ยครับก็ไม่ได้ ไม่ค่อยได้มีคนสอนเรื่องนี้สักเท่าไหร่นะสมัยก่อนมันไม่มีอินเทอร์เน็ตที่มันยังเป็นยุคแบบอนาล็อกเออมันไม่ค่อยมีอะไรพวกนี้เท่าไหร่อะไรเงี้ยครับหนังสือก็ต้องคนสนใจจริงๆเขาถึงจะซื้อมาอ่านเราก็แบบไม่ค่อยรู้เรื่องแต่เพิ่งมารู้จริงๆก็นี่แหละพอทำงานเสร็จปุ๊บเราก็เริ่มรู้จักแบบพวกอ่ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพเป็นยังไงอะไรพวกนี้เราก็เริ่มเอออ๋อเออเริ่มเข้าใจมากขึ้นแล้วก็เพื่อนมีเพื่อนที่เขาจะแบบอินเรื่องนี้มากเขาก็จะชอบชวนเราไปเนี่ยฮะเปิดพงเปิดพอร์ตอะไรเงี้ยมีอยู่ช่วงหนึ่งก็จะอินหุ้นมากช่วงอันนั้นก็ ก็ยี่สิบ กว่าไปยี่สิบกลางๆเป็นกว่าช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่เออเริ่มเงินเงินเริ่มมีเงินเก็บ ก็ ก็สมัยก่อนเราก็ไม่ได้คิดว่าต้องเอาเงินไปทำอะไรนะเพราะก็ส่วนใหญ่ก็จะเอาเงินมาซื้อหุ้นเป็นตัวตัวอะไรอย่างเงี้ยฮะเพราะช่วงนั้นก็จะดูเยอะคือคือพอร์ตไม่ใหญ่นะแต่ว่าแต่ว่าก็ก็จะใช้เวลากับหุ้นเยอะอะไรเงี้ยก็จะอ่านติดตามข่าวแล้วก็ ก็ก็เหมือนคนลงทุนใหม่ๆนี่ก็ลองผิดลองถูกก็ก็ผิดไปเยอะก็เสียตรงเสียตังอะไรไปก็เป็นค่าเรียนกันไปช่วงนั้น แต่ว่าก็ได้ก็ได้เรียนรู้ครับว่าเออหุ้นมันยังไงอะไรยังไงเราควรจะต้องหาความรู้ขนาดไหนถึงจะถึงจะไม่เสียเงินอะไรเงี้ย ศึกษาลึกมากช่วงนั้นก็ต้องใช้เวลานานนิดนึงอะไรเงี้ย ก็หลายปีอยู่กว่าจะกว่าจะเริ่มเข้าใจถึงธรรมชาติของมัน ผมคิดว่าใช้การใช้เงินมันเปลี่ยนไปตามอายุอยู่แล้วเพราะว่าความรับผิดชอบจะแตกต่างกันออกไป ตอนเด็กๆก็อาจจะความรับผิดชอบน้อยก็ไม่ได้คิดเรื่องเยอะเท่าไหร่ แล้วพอโตขึ้นเราก็จะเริ่มศึกษาเรื่องเรื่องเรื่องคือเราจะคิดมากขึ้นในในช่วงว่าเราอยากจะ อนาคตเราอยากเราอยากจะมีเงินเก็บเท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ยก็จะเราจะศึกษาเรื่องการลงทุนมากขึ้น แล้วก็ลองผิดลองถูกด้วยมันก็จะมีสไตล์การลงทุนที่เราชอบที่เราไม่ชอบในระหว่างทาง ผมคิดว่าพออายุโตขึ้นมันมีภาระมากขึ้นแน่นอนจากธรรมชาติเพราะฉะนั้นก็จะต้องดูแลเรื่องเงินให้มันละเอียดมากขึ้นครับ ปกติพี่พยายามแยก การเอ่อพอร์ตที่เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนกับที่เรื่องของเงินที่เอามาใช้จ่ายออกจากกันเนาะหลักการไม่มีอะไรเลยคือพี่ ได้เงินมาเนี่ยเอาส่วนหนึ่งไปเก็บไปก่อน ทุกๆเดือนนะครับก็จะทำแบบนี้ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นเงินก้อนใหญ่เข้ามาบางทีมีเงินก้อนเข้ามาเราก็จะเอาเงินส่วนหนึ่งแล้วแต่ว่าเราจะเก็บกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยไปเก็บไปก่อนเลย แล้วเงินส่วนนั้นน่ะเราจะไม่ไปยุ่งเลย นอกจากมีเรื่องฉุกเฉินจริงซึ่งก็ไม่มียังไม่เคยมีอะไรฉุกเฉินขนาดต้องไปยุ่งกับมันเนี่ยนะ เออเราก็ลงทุนไปเลยฮะแล้วก็เราก็คิดว่าจะซื้ออะไรอะไรก็ว่ากันไปนะแล้วก็ที่เหลือเข้ามาบริหารจัดการในการใช้พี่คิดว่าวิธีนี้ง่ายสุด ถ้าเกิดว่าใช้ก่อนเนี่ยบางทีมันจะไม่เหลือไง เราก็ใช้วิธีการนี้แหละแล้วก็ให้มันอัตโนมัติไปเลยว่าโอเคก้อนนี้จะต้องถูกหักไป ไปลงทุนกับอะไรก็ได้ที่เราวางแผนไว้ คือถ้าเรามีแหล่งรายได้หลายทางนะครับถ้าเรามี จริงๆจริงๆเรื่องหาเงินเนี่ยโหถ้าพูดแล้วก็จะเป็นอีก subject หนึ่งที่ใหญ่มากแต่ว่าถ้าเกิดว่าเอาสั้นๆเนี่ยพี่คิดว่า มนุษย์เราเนี่ยมีศักยภาพในการหาเงินเพิ่มเสมอเพียงแต่ว่ามันต้องแลกด้วยอะไรเท่านั้นเอง คือเราก็ดูว่ามันคุ้มมากที่จะแลกเพราะบางอย่างมันก็แพงจริงคือหมายถึงว่าบางอย่างมันไม่คุ้มอ่ะ ก็ทำให้เราแบบ อาจจะเสียสุขภาพเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ต้องดูเอาหาไอ้จุดที่มันสมดุล นะครับแต่ขาใช้เงินเนี่ยสำคัญนะหมายถึงว่า แน่นอนมันจะต้องมีจุดหนึ่งที่ที่เราควรจะต้องผ่านจุดนั้นไปก่อนเพื่อให้เรามีชีวิตที่อยู่ได้ประมาณหนึ่งก่อน แต่เลยจุดหนึ่งไปแล้วเนี่ย มันขึ้นอยู่กับนิสัยการใช้เงินนะครับอย่างที่พี่เล่าให้ฟังเนี่ยกรณีของพี่เนี่ยนะคือพี่รู้สึกว่าไอ้วิธีการหักเงินไปก่อนเนี่ยคือวิธีที่พี่ work คือไม่ไม่ไม่ใช่ว่าทุกคนเขาจะชอบวิธีนี้นะแต่สำหรับพี่พี่รู้สึกว่าเออมัน work มากเพราะว่าพี่ก็ไม่ต้องกังวลว่าเออเดือนนี้ออมหรือยังอะไรก็ไม่ต้องอ่ะก็คือมันก็หักไปเลยแล้วก็เราก็ค่อยไปว่ากันตรงนั้นแล้วเกิดเหลือเท่าไหร่ก็ค่อยใช้กันตรงนั้นอะไรเงี้ยซึ่งพี่รู้สึกว่าเออวิธีนี้ดีสำหรับพี่แล้วก็พี่ก็พยายามที่จะไม่ทำอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงเช่น ไม่ผ่อนบัตรเครดิต คือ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 พี่พยายาม ใช้เงิน คือคือพี่ไม่ได้ใช้เงินน้อยนะต้องบอกก่อนว่าพี่ไม่ได้เป็นคนแบบโอ้ยประหยัดอะไรขนาดนั้นพี่ก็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  เป็นเป็นสุขนิยมชอบชอบใช้เงินเหมือนกัน แต่ว่าพยายามจะไม่ใช้เงินเกินที่เราหาได้เกินเกินส่วนที่เราควรจะใช้ไม่ใช่เราหาได้เกินส่วนที่เราควรจะใช้ในแต่ละ ในแต่ละเดือน เอ่อถ้าเป็นการเงินระดับ เอ่อขององค์กรนะแบบเปลี่ยนเยอะเพราะว่าสมัยอยู่ อยู่แบงก์เนี่ยเนื่องจากธนาคารเป็นเป็นหน่วยงานใหญ่มากเงินผ่านมือวันวันหนึ่งเป็นหลายพันล้านหมายถึงผ่านโต๊ะเนี่ยนะก็เพราะฉะนั้นมันก็คนละสเกลกับที่เราทำวันอะไรเงี้ยมันก็จะก็จะคนละแบบแบงก์มันใหญ่มาก คือธุรกิจเราเนี่ยเล็กมากเทียบกับแบงก์ ก็ก็ประมาณเซมก็จะไม่เหมือนกันการเข้าถึงเงินก็จะยากแตกต่างกันความรู้สึกแบบนั้นก็ ถ้าเรื่อง personal finance ก็ยังเหมือนเดิมฮะเราก็พยายามศึกษาเรื่องการลงทุนอะไรตามตามปกติพี่คิดว่าการลงทุนเนี่ยก็ควรจะต้องทำตลอดนะครับไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นไงแต่ไม่ได้หมายความว่าจะต้องไปซื้ออะไรตลอดนะจริงๆการถือเงินสดก็อาจจะเรียกว่าเป็นการลงทุนรูปแบบหนึ่งก็ได้นะหมายถึงว่าเราก็อาจจะเก็บอยู่ในฟอร์มของกองทุนที่มันเป็นตราสารเงินระยะสั้นอะไรแบบนี้ก็ก็ทำได้เนาะแต่พี่คิดว่าการอยู่ในตลาดตลอดนี่เป็นเรื่องสำคัญนะสำหรับพี่นะคือหมายถึงว่า ไม่ได้หมายความว่าต้องลงไปเล่นหุ้นทุกอย่างอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าอยู่ในตลาดตลอดคือติดตามข่าวสารรู้ movement เข้าใจว่าตอนนี้มันขึ้นลงยังไงอะไรแบบนี้ ดูพอร์ตดูแลพอร์ตเราตลอดเวลา ปรับทัศนคติของเราเองกับเรื่องของความเสี่ยงกับเรื่องของเป้าหมายของการลงทุนพวกนี้พี่คิดว่าสำคัญแล้วก็ คือถ้าออกมาปุ๊บเนี่ยฮะบางทีมัน มันต่อไม่ค่อยติดอะจากความรู้สึกพี่อันนี้พี่ก็จะพยายามว่าแบบโอเคถ้าเกิดคือพี่เรียกว่าอยู่ในโหมดของการลงทุนตลอดเวลาแล้วกันแต่ว่าโอเคช่วงช่วงนี้อาจจะถือเงินสดเยอะหน่อยถูกต้อง แต่ว่าก็ก็ เงินสดก็มีความเสี่ยงเยอะนะช่วงนี้เงินเฟ้อเยอะ ก็ต้องพยายามต้องพยายามดูว่าเออมีอะไรพี่คิดว่าตลาดของของ ของตลาดเงินตลาดทุนเนี่ยมันมีอะไรให้ทำตลอด ถ้าเกิดว่าเราสนใจในประเด็นนั้นแล้วเราก็ควรจะทำอะไรที่เราถนัด ครับพี่ว่าเป้าหมายสำคัญมากนะเพราะว่าเป้าหมายเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับความเสี่ยงโดยตรงความเสี่ยงแล้วก็ ระยะเวลาก็เป็นประเด็นที่สำคัญเพราะว่าเราต้องดูว่าเราจะใช้เงินเมื่อไหร่สมมติเรามีการต้องใช้เงินเร็วๆนี้อะไรเงี้ยเราก็ควรจะต้องหาการลงทุนที่มันเหมาะสม ก็จริงๆพี่ต้องบอกว่าพี่เองก็ยังไม่ได้เข้าใจมันสักเท่าไหร่นะครับก็มีนิดหน่อยนะฮะมันเป็น เป็นเอ่อเป็นตัวที่พี่สนใจอะไรแบบนี้นะฮะแล้วก็พี่คิดว่ายังคงต้องใช้เวลาอีกนานเลยแหละกว่าตลาดมันจะปรับเข้าสู่จุดที่เรียกว่า เป็นจุดที่ทุกคนหรือว่าคนจำนวนมาก เข้าใจแล้วก็เข้าถึงได้แล้วก็ไอ้พวกที่เป็นเอ่อเป็นแบบอะไรที่มันซับซ้อนเกินไปหรือมีการอะไรที่มันแบบเป็นกึ่งกึ่ง scam อะไรพวกนี้ให้มันหายไปเนี่ยนะก็พี่คิดว่าของใหม่ๆทุกอย่างมันเป็นแบบนี้คือช่วงแรกมันก็จะสับสนวุ่นวายอลเวงแบบนี้ ในที่สุดมันก็จะเริ่มเข้าสู่สมดุล โดย concept ของคริปโตเนี่ยพี่ชอบนะ concept decentralized ก็ต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่า concept decentralized แบบ Bitcoin อย่างเงี้ยพี่คิดว่าเป็น concept ที่ดีเราก็มี usage use case จริง แต่ว่าอย่างที่บอกครับมันคงต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งในการให้มันปรับฐานปรับตัวอาจจะอีกห้าปีอะไรไม่รู้เหมือนกันตอบยาก นะแล้วก็ถ้าเรามองในเทคโนโลยีในอนาคตเนี่ยว่าเฮ้ยไอตัวนี้มันเป็นการแลกเปลี่ยนที่ไม่มีตัวกลางแทนที่จะเป็นตัวกลางโดย โดย ธนาคารกลางของประเทศก็ถือว่าเป็น concept ที่ดีนะในในในอนาคตที่มันจะทุกอย่างมันควรจะต้อง decentralize อย่างไรก็ดีเนี่ย มันก็มีเคสที่เราเห็นนะนะที่แบบเออเฮ้ยการไม่มีตัวกลางก็มีความเสี่ยงรูปแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นมันต้องหา balance ในที่สุดพี่คิดว่าทุกตลาดมันจะมี balance ของมัน เนาะเราก็เล่นหุ้นตามเพื่อนมีคนบอกไอ้ตัวนี้ดีอะไรแบบนี้เราซื้อไปส่วนใหญ่ก็เจ๊งแล้วนะเพราะว่ามันไม่ได้ดูพื้นฐานที่แท้จริงซึ่งตอนหลังเราก็จะพบว่าเออจริงๆหลักการลงทุนเนี่ยมันมี concept อันหนึ่งที่ยังคงใช้ได้จนถึงทุกวันนี้ก็คือว่าอะไรก็ตามที่ดูจะมี return สูงความเสี่ยงมักจะสูงไม่ใช่มักอะสูงเสมอ ถ้าความถ้าอะไรก็ตามที่ return สูงแล้วความเสี่ยงต่ำเดี๋ยวแป๊บนึงจะถูกปิด gap อันนี้เป็นเป็นความจริงตลอดกาลเพราะฉะนั้นเนี่ยทันทีที่เราเห็นอะไรก็ตามที่มันรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันดูแบบแหมน่าสนใจเนี่ยเราก็ต้องคำนึงว่าความเสี่ยงมันก็สูงตามไปด้วยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราเวลาจะทำอะไรก็จะหาข้อมูล ยิ่งอายุมากขึ้นเราก็จะเริ่มเข้าใจพวกนี้มากขึ้นนะว่ามันไม่มีอะไรหรอกที่มาแบบหมูๆทุกอย่างที่เราทำเนี่ยมันต้องใช้มันต้องใช้การศึกษาใช้เวลาในการศึกษาทั้งสิ้นนะแล้วก็ เราก็จะสุขุมมากขึ้นพี่ว่าในการลงทุนต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นการลงทุนรูปแบบอะไรก็ตามนะ คือนักลงทุนในตลาดมีหลายแบบต้องบอกแบบนี้ก่อนคือคนที่สามารถลงทุนบนอย่างเรียกว่าอาจจะเรียกว่าเป็นเทคนิคเนี่ยก็ได้นะครับก็มีแต่ว่าเราต้องถามว่าเรามีเวลาเราเรามีเครื่องมือหรือความรู้เพียงพอในการทำว่าถ้าเกิดมีก็มีคนทำแบบนั้นแล้วก็เราก็ได้ผลตอบแทนจากตลาดทุนเยอะแยะก็มีครับแต่ว่าอย่างอย่างพี่อย่างเงี้ยในกรณีของแบบพี่ยกตัวอย่างพี่แล้วกันนะพี่ก็จะต้องมาดูตัวเองชีวิตตัวเองหนึ่งคือเรามีเวลาไหมคำตอบก็คือมีแต่ไม่เยอะก็คือว่าเพราะฉะนั้นเราก็จะเลือกศึกษา ของได้เป็นบางอย่างเท่านั้นต้องคิดดีๆก่อนว่าจะศึกษาเรื่องอะไรแล้วก็ คำถามก็คือว่าเราเรามีเวลานั่งเฝ้าจอป่ะคำตอบคือไม่มีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูอะไรที่มันแบบ เอ่อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผลไม่ได้รู้ผลตอบแทนจากในการว่าต้องนั่งเฝ้าจอเหมือนเหมือนกับเหมือนกับ สมัยก่อนคือพี่นั่งเฝ้าจอหรือเทรดเดอร์มืออาชีพเนี่ยนะหมายถึงว่าตอนพี่ทำงานแบงก์เนี่ยนั่นคืออาชีพเราเราต้องเฝ้า แต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่ละนะเราทำแบบนั้นไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็เราก็ต้องดูตัวเองครับว่าเรามีมีศักยภาพขนาดไหนเพียงพี่เนี่ยพี่ก็จะเน้นพวกแบบกองกองทุนรวมอะไรพวกนี้เยอะเพราะว่า เพราะว่าพี่รู้ว่าพี่ไม่มีเวลาเฝ้า พี่ก็จะดูหนึ่งดูดูดูว่าเอ้ยไอกองนี้มันเป็นแบบตรงตามธีมที่เราอยากลงแล้วก็ดูว่าเฮ้ยเขามีหลักการยังไงเขา allocate risk ยังไงต่างๆนานาถ้าเกิดมาดูแบบอ่ะเข้าที่เข้าทางก็ซื้อแล้วก็ปล่อยไปอะไรเงี้ยก็ดู performance ถ้ามันยัง work อยู่ก็แปลว่าเอ้ยเราคิดถูกอะไรเงี้ย พี่คิดว่าเราต้องดูเราด้วยเราครับว่าเรามีมีเวลามีความสามารถมีอะไรอย่างเงี้ยแค่ไหน จริงๆพี่คิดว่าสิ่งที่สำคัญมากในการลงทุน ไม่ใช่เรื่องการการเอาเงินไป ซื้อตอนนั้นอันนั้นอันนั้นเป็นเป็นเรื่องทีหลังนะการศึกษานี่คือเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้น ก่อนลงทุนต้องศึกษาให้ละเอียดก่อนว่าเรากำลังจะทำเรากำลังจะเอาเงินที่เราเก็บมาอย่างยากลำบากไปทำอะไร นะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่คิดว่าเรื่องนี้สำคัญเราต้องศึกษาเยอะๆยิ่งอายุเยอะขึ้นเนี่ยจะรู้ว่าถ้าศึกษาน้อยเนี่ยมันก็โอกาสเจ๊งเยอะแล้วต้องพูดอย่างนี้แล้วกันไอ้ไอ้พวกเงินที่ได้มาง่ายๆส่วนใหญ่มัน แป๊บเดียวมันจะหายหมายถึงว่าถ้าสมมุติว่าเราบังเอิญฟลุกได้มาครั้งหนึ่งเนี่ยไม่ไม่ได้แปลว่าเราจะได้อีกแต่ว่าการที่เราสามารถรักษาระยะหรือว่ารักษาความมั่งคั่งให้เพิ่มขึ้นได้ตลอดหรืออย่างน้อยที่สุดไม่ติดลบเนี่ยนะคือบางปีมันก็มีลบอะแต่ว่าบวกบวกรวมๆแล้วมันบวกตลอดบวกตลอดเนี่ยก็คือว่าเราศึกษาแล้วก็บริหาร ทางเรื่องของตัวสินทรัพย์เองแล้วก็เรื่องความคาดหวังเราด้วยเนี่ย อย่างตรงไปตรงมาจริงๆมันมีเรื่องของ mindset ด้วยนะของการลงทุนที่สำคัญมากว่า ความตื่นตระหนกอะไรพวกนี้ความโลภพวกนี้มันก็เกี่ยวข้องเยอะเหมือนกัน คือจริงๆมันก็ไม่ผิดนะครับคือถ้าเกิดว่าถึงเวลาขายมันก็ต้องขายแต่ว่าบางทีมันมัน panic เราคือเราถ้าเรามีเป้าหมายมั่นๆเนี่ยบางทีบางทีเราซื้อมาพอร์ตเราติดลบไป สิบเปอร์เซ็นต์ เราเราก็อาจจะรู้สึกเฉยๆเพราะเรารู้สึกว่ามันธรรมดาคือเราเข้าใจว่าธรรมชาติมันเป็นแบบมันไม่ได้บวกได้ตลอดก็ก็เราก็พี่คิดว่าการศึกษาสำคัญการศึกษาเนี่ยมันหมายถึงการดู history ด้วยนะการดู ประวัติศาสตร์ดูตัวเราเองด้วยว่าเราเป็นคนยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็ดูเป้าหมายเราด้วยว่าเออมันยัง คงถูกต้องตามนั้นหรือเปล่า ก็คงต้องนี่แหละฮะฝึกนิสัยการใช้ อย่างที่เขาบอกอะหาเงินได้เท่าไหร่ก็เรื่องหนึ่งแต่ว่าใช้เงินเท่าไหร่สำคัญกว่าใช่ไหมคงต้องฝึกนิสัยการใช้ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่เขาจะสอนนะว่า ให้ใช้เงินต่ำกว่าฐานะจริงตัวเองเสมอ ไม่ว่าเราจะเป็นฐานะเท่าไหร่ใช้เงินต่ำกว่าฐานะจริงเราก็จะมีเงินเหลือเก็บอยู่ อันนี้ก็อันหนึ่งเนาะ อันที่สองคืออย่างที่บอกคือว่า เราต้องศึกษาข้อมูลดีๆเพราะว่า เงินพวกนี้เราหามาอย่างยากลำบากเงินเก็บเงินออม แต่ว่ามันจะออกดอกออกผลรักษาความมั่งคั่งได้เนี่ยมันเป็นอีกชุดความรู้นึงนะพี่ชอบคำพูดหนึ่งที่เขาบอกว่า ความรู้ในการหาเงินก็เป็นความรู้ประเภทความรู้ในการรักษาความมั่งคั่งเป็นความรู้อีกประเภทหนึ่งเลยคนชอบเอาสองอันนี้มารวมกันซึ่งจริงแล้วมันไม่เกี่ยวเลยบางคนหาเงินเก่งๆแต่รักษาความมั่งคั่งของตัวเองไม่ได้เลยเพราะว่าไม่รู้ วิธีการรักษาความมั่งคั่ง เรามักจะใช้เวลาเกือบทั้งหมดในชีวิตเนี่ยกับการหาเงิน แต่เราไม่ค่อยได้มีโอกาสศึกษาเรื่องการรักษาความมั่งคั่งการรักษาความมั่งคั่งจึงเป็น part ที่สำคัญ พี่คิดว่าถ้าเราอยากจะมีเงินเก็บเยอะๆอยากจะมี portfolio ใหญ่ๆ part นี้ต้องศึกษาเยอะ เพราะว่ามันคนละ skill กันจริงๆครับ แล้วพี่ก็อาจจะต้องถามว่าหาไปทำไมด้วยนะคือบางคนเนี่ย เอ่อพี่มี พี่มีเพื่อนหลายคนที่เขาก็รู้สึกพึงพอใจกับชีวิตเขาแล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่ไม่ได้อยากจะหาเงินไปมากกว่านี้แล้วเนี่ยซึ่งพี่ก็รู้สึกว่าเออก็ดีนะคือถ้าเกิดว่าเราเข้าใจตัวเองว่าเออเราเราเราประมาณนี้เราพอละแล้วเราก็มีชีวิตที่ มีหลักประกันในชีวิตพอสมควรนะฮะคืออยากให้นึกถึง นึกถึงเรื่องไม่คาดฝันเลยจริงๆคือบางอย่างก็ต้องใช้เงินนะเรื่องไม่คาดฝันในชีวิตของเรา ถ้าเกิดว่าเรา cover ตรงนั้นแล้วเรารู้สึกว่าชีวิตเรา happy เนี่ยเราก็ควรพี่ส่วนตัวคิดว่าเราก็ควรจะทำ เท่าที่เรามีความสุขนะ คือบางทีหาเงินเยอะเกินไปมันก็ไม่ไม่ไม่คือถ้าเราคิดถึงแต่เรื่องเงินเยอะเกินไปบางทีมันก็ชีวิตมันก็เหนื่อยมันก็ไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่นะครับแล้วเราก็ เราก็อาจจะอย่างที่บอกราคามันทุกอย่างมีราคาบางทีเราเราต้องไปแลกด้วยสุขภาพด้วยอะไรบางทีก็ไม่คุ้ม มาดูท้ายสุดแล้วเนี่ย บางทีก็ไม่คุ้มพี่ก็เลยคิดว่าสมดุลสำคัญในเรื่องของการหาและใช้เงินครับอันดับแรกคือผลตอบแทนทบต้นนี่มันทรงอานุภาพมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ายิ่งลงทุนเร็วต่อให้จำนวนตอนแรกมันยังไม่เยอะเนี่ยมันก็จะขยายได้เร็วมากอันนี้ก็คง ทุกคนก็คงจะเข้าใจประเด็นนี้อยู่ละ มัน คือเพราะฉะนั้นลงทุนต่างกันห้าปีสิบปีเนี่ยผลต่างกันเยอะมากอันที่สองนี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับวินัยเหมือนกันของการศึกษาหาข้อมูลแล้วก็การลงทุนการเก็บเงินเพื่อลงทุนด้วยเอ่อยิ่งเริ่มช้ามันก็ยิ่งยาก ยิ่งยิ่งเราพยายามยิ่งเราบังคับตัวเองเริ่มได้เร็วเท่าไหร่ก็คงจะทำให้การเก็บเงินและลงทุนเราง่ายขึ้น อันดับแรกเลยเนี่ยพี่ว่าโคตรสำคัญสำคัญที่สุดเลยก็คือว่าก่อนจะทำอะไรก็ตามเนี่ยนะครับการศึกษาหาความรู้นี่สำคัญอันนี้เป็น part ที่แบบ เอ่ออยากให้ทุกคนใช้เวลาเยอะๆมากๆจริงๆแล้วก็เราการศึกษาหาความรู้เนี่ย มีหลายอย่างนะฮะศึกษาก่อนทำก็เป็นเรื่องหนึ่งระหว่างทำไปแล้วเนี่ยต้องศึกษาด้วยนะเช่นสมมุติว่าเราลงทุนไปอย่างนึงเจ๊งเนี่ยเราก็ต้องมาถอดบทเรียนนะว่ามันเจ๊งเพราะอะไรนะไม่ใช่ว่าแบบปล่อยมันก็เจ๊งเจ๊งไปเดี๋ยวคราวหน้าแล้วอย่าอย่าไปทำผิดเรื่องเดิมอ่ะถ้าเกิดว่าเราทำผิดเรื่องเดิมมาแล้วเคยทำผิดไอ้แบบนี้มาแล้วก็อย่าไปทำอีกเราจะได้เรียนรู้ อ่าเนี่ยพี่คิดว่าเนี่ยสำคัญสุดก็คือว่าต้องต้องศึกษามากๆสำหรับพี่อันที่สองก็คือถ้าเกิดว่าคุณ เป็นคนที่แบบควบคุมตัวเองยากในเรื่องการใช้เงินเนี่ยวิธีการที่ง่ายสุดคือหักมันไปก่อนอันนี้ก็เป็นอันที่ พี่ก็ใช้มาตลอดรู้สึกว่าเออมันก็ work ดีนะฮะก็คือแบบให้มันหายไปเลยไม่ต้องไม่ต้องเห็นเงินก้อนนี้เลยเนี่ยเราก็จะก็จะเข้าใจว่าจะเหลือเงินใช้แค่นี้ก็ไปบริหารจัดการเอาที่เหลือเนี่ยนะ เอ่ออันที่สามก็คือว่า เราลองถามตัวเองจริงว่าไอ้ของที่เราซื้อเนี่ยเราหรือว่าที่เราใช้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขจริงหรือเปล่า บางทีเรา เรารู้สึกว่าเรามีความสุขแต่จริงแล้วเราไม่ได้มีความสุขขนาดนั้น เงินทุกบาทที่เราใช้ไปเนี่ยมันก็ หายากเนอะเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ใช้กับเรื่องที่มีความสุขจริงๆอะไรก็ได้คืออันนี้ไม่ต้องให้คนอื่นบอก ยุคนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าเราอาจจะต้องตามโซเชียลมีเดียตามอะไรเยอะเนี่ยแต่ว่าไม่อยากให้ทุกคนรู้สึกว่าเออต้องทำตามที่คนอื่นบอกเราก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราทำแบบนี้เราชอบกินเรากินแล้วมีความสุขก็กินไปไอ้กินแพงๆก็กินไปได้อะไรอย่างเงี้ยถ้าเราชอบซื้อรถจริงๆเราชอบมีความสุขก็ซื้อไป นะไม่ได้ถ้าไม่ได้เดือดร้อนใครนะ แต่ขอให้มันเป็นของที่เรามีความสุขจริงๆเพราะถ้าเกิดว่าเราใช้เงินกับของที่เราไม่มีความสุขเนี่ย นอกจากเราจะ ลำบากเรื่องต้องหาเงินมาใช้เยอะๆแล้วเนี่ยนะฮะเราที่ลำบากกว่านั้นก็คือว่าในที่สุดเราก็จะต้องไป ไขว่คว้าหาอย่างอื่นใหม่ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยพี่คิดว่า เรื่องของเงินเนี่ยครับมันเป็น มันเป็นของที่ เอ่อ เมื่อเรามีเยอะแล้วเนี่ยอย่าลืมแบ่งปันให้คน ไม่ไม่ใช่เฉพาะเรื่องเงินทองอย่างเดียวแต่ว่าทุกอย่างในชีวิตเราความรู้ อะไรพวกนี้เนี่ยพอมันพอมัน พอมันพอเราเริ่มมีพอแล้วเนี่ยนะฮะการแบ่งให้คนอื่นเป็นสิ่งที่สุดก็จะทำให้เรามีความสุขมากขึ้นครับ